การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ โดยวิธีการผันน้ำนะครับของเมืองยะลากันนะครับ อุทกภัยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปริมาณฝนนะครับปีที่แล้วเนี่ยสี่วันนะครับเกินกว่าพันมิลลิเมตรนะครับ ส่งผลให้ตัวเมืองยะลาเนี่ยเกิดน้ำท่วมนะครับ สาเหตุนะครับเนื่องจากว่าตัวเมืองยะลานะครับ ตรงนี้เป็นตัวเมืองยะลาเนี่ยฝั่งซ้ายของเมืองยะลานะครับ ก็จะมีแม่น้ำปัตตานีนะครับไหลผ่านนะครับ ซึ่งแม่น้ำปัตตานีเนี่ยจะรับน้ำนะครับมาจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ผ่านเขื่อนนะครับ บางลาง แล้วก็ไหลผ่านนะครับมาที่ตัวเมืองนะครับ ด้านซ้ายเอ่อท่วมนะครับ เอ่อท่วม ล้นคันฝั่งขวานะครับ เข้ามาท่วมที่เมืองยะลานะครับวัดนะครับ น้ำเนี่ยอยู่ที่ เอ็กซ์ สี่สิบ เอ นะครับ ซึ่งปริมาณน้ำที่ไหลผ่านนะครับ ของปีที่แล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลำน้ำนะครับ แม่น้ำปัตตานีนะครับ รับได้ หกร้อยห้าสิบ มีปริมาณน้ำส่วนเกินนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ดังนั้น สาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ น้ำท่วมยะลานะครับ ก็คือปริมาณน้ำส่วนเกิน ดังนั้นนะครับ หลักการในการผันน้ำ เราจะต้องเอาปริมาณน้ำส่วนเกินนะครับ หลีกเลี่ยงไปทางอื่นซะก่อนนะครับ โดยวิธีนะครับ เราจะขุดคลองนะครับ ขุดคลองใหม่นะครับ ก่อนที่จะเข้าเมืองยะลานะครับ เราเรียกว่าคลองผันน้ำนะครับ ซึ่งคลองผันน้ำนะครับ เราก็จะขุด ระบายนะครับ น้ำส่วนเกินนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราระบายน้ำ เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ คลองก็จะใหญ่มากนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็เลยพิจารณานะครับ ผันน้ำนะครับที่ เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที คลองที่ผันนะครับ เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ หลักการนะครับ เราก็จะผัน ไปในพื้นที่นะครับ ที่เป็นคลองธรรมชาติ หรือว่ากระทบกระเทือนต่อ พื้นที่นะครับของประชาชนให้น้อยที่สุด ไปทางด้านซ้ายนะครับ ไปลงคลอง ดี สอง นะครับ คลอง ดี สอง ซึ่งเป็นคลองระบายของชลประทานน้ำไปลงอ่าวไทย